เสด็จแม่จะทำแบบนี้บ่ได้นะเพคะ นายบอกกับสายแน่นว่าเฮาจะมานำยาดีกลับไปรักษาเสด็จยาแต่เมื่อเฮาได้ยาเรียบร้อยแล้วมาเฝ้ากลับเป็นอย่างเพคะเสด็จแม่
หุบปากไปเลยสายแน่น อันนี้นะมันเป็นเรื่องของแม่ เด็กน้อยจังเจ้าบ่รู้เรื่องหยัง บ่ต้องมาสอนแม่เข้าใจบ่ฮะ
บ่ถูกต้องนะเพคะ
แม่พ่อทำหยังเจ้ามีเพียงทำตามเท่านั้น ท่านพ่อคะ
ยังล่ะลูก
อีสายแน่นมันบอกว่าเขาหูพิมพรแล้ว พามันหนีไปไกลหูไกลตาเนี่ยนะ
ไปร้านมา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 อย่ามายุ่งมายากน้ำผู้หลักผู้ใหญ่ไปไป
บ่รู้เรื่องหยัง เฮ็ดให้อารมณ์เสียเบิดเลย ไปไกลๆเลยเด้อ
เฮ้
จังไหนเนาะบัดนี้
<laughs> พิมพร เจ้าสิเบอารมณ์เสียเหตุอย่างกันล่ะฮะ เธอทำได้ดีมาก ทำถูกใจพี่ที่สุดเลย ที่รัก
เฮ้ย จะเป็นเพิ่นเอิ้นที่รักที่รักคือคักซะนี่องค์ชาย องค์ชายมาเอิ้นพิมพรว่าที่รักที่รักแบบนี้น่ะ ให้พิมพรถามแน่เพคะ องค์ชายเหตุเป็นอยู่เหรอเพคะ
ฮะ
หืม องค์ชายเหตุเป็นอยู่เหรอเพคะ
ยินคำจาพิมพรเบา ถ้าทายเฮานั้นคักแน่ อามันหัวเฮ กะลองแม่มอมพนา ย่านตะลืมสร้างเท่า ผัวเก่าเมืองสุวรรณ หลงอามันเมืองมีชัยโอรสชายผู้ไว้ลุน ป้าป้าป้า <laughs>
ศาสตร์ประบุญบ่เคยพอประสบการณ์บ่เคยผ่าน เกิดมือวานคานมือเศร้าอย่ามาเว้ากะสร้างตาม แนวว่าน้ำอังทางบ่เคยปล่อยเสนาไป ขอให้พระองค์ชายแม่นเฮ็ดเป็น บ่นอนนอ เฮ็ดเป็นอยู่เหรอเพคะ
ถ้าให้ของอามันขึ้น <laughs> ถ้าให้ของอามันขึ้น มีอารมณ์แล้วละ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ กินรุ่นน้องมันจังด
บ่แล้วอีกมาเอิ้นเมียบัดนี้แหม
ี เอาผัวรุ่นลูกมันจังดีสิอมตะ บ่แก่เท่า ชายาเจ้า สิอยู่ทน คุณยายเออ หอมเนี่ย
โอ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวองค์ชายปล่อยก่อน หม่อมฉัน แต่สร้างแถวคนแม่ นี่องค์ชาย มันสิมาเฮ็ดจังไดจังไดพิมพรกับบ่มีอารมณ์ดอก ขั้นสิมาเอิ่นว่าคุณยายเอิ่นแม่ยายจังสี่น่ะ
นี่ พิมพร อิมมี่บ่มีอารมณ์ในจังไหนสิมาอารมณ์เสียเหตุอย่าง เอิ้นคุณยายมันบ่ได้ผิดได้แปลกดอก อายุมันเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้น โดยเฉพาะอามันเองอะ ชอบรุ่นนี้อยู่แล้ว <laughs> ตั้งแต่เฒ่าก็นี่ก็หังฟาดมาแล้วตัว เพิ่นกะจังว่านั่นเด้มีเมียเฒ่ามันบ่อึดเงินใส่มันบ่อึดเงินใส่ <laughs> นี่พิมพร สิไปเซ่อซ่าให้มันเสียเวลาให้แต่งกันละ พิมพรรู้อยู่เต็มอก ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเพียงแผน อย่าลืมคำมั่นสัญญาของเราทีละ ตอนนี้ทุกอย่างมันกำลังจะเป็นไปตามแผนแล้ว มา พิมพรตัดสินใจเดินทางมายังเมืองนี้ใช่เมืองของอามันขนาดนี้แล้ว มีแนวตอนรับ
อีหยังเหรอเพคะ
เอา
หืม
เตรียมสถานที่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสนามรบ
องค์ชาย องค์ชายสินอนกับพิมพรตอนนี้เลยเหรอเพคะ
อ้าวสิไปรอเวลาใดอีกล่ะทางหนึ่งมันใจสิขาดเพราะแห้งแล้วดิโดเนี่ย
องค์ชาย องค์ชายต้องสัญญากับพิมพรก่อนดีว่าถ้าได้นอนกับพิมพรแล้วน่ะองค์ชายสิสถาปนาพิมพรให้เป็นพระมเหสีนะเพคะ
<laughs> นี่พิมพร ขอแต่เจ้าเสือใจและก็ทำตามคำสั่งของอามันแล้วก็ อามันสามารถมอบให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อไปเราจะต้องได้ครอบครองทั้งสองแผ่นดิน เมืองสุวรรณถาวร เมืองมีชัย ต่อไปพวกเราสองคนจะยิ่งใหญ่ในปัตตภี <laughs> โอ้ย เอาท้อ
องค์ชาย หลับตาก่อนนะเพคะ
เปลี่ยนทางก่อน <laughs> ขันหลับตามันสิเห็นหยังเป็นหยังพี่น้อง
เอ้า ก็สิให้เห็นเบิดสุแนวเห็นเบิดสุหม่องสุแก่นั่นล่ะเพคะ แต่ว่าองค์ชายน่ะต้องหลับตาก่อนพิมพรจังสิปลุกอารมณ์ได้สนอก
เดี๋ยวนี้บ่ได้ห่วงเรื่องยารักษาคนเจ็บคนป่วยคนไข้เลยแม่นบ่
มาสิห่วงเฮ็ดหยัง
ห่วงตั้งแต่ยาหากเดียวเลยแม่นบ่เดี๋ยวนี้
ที่สุดเลยเพคะ
หลับแล้ว
หลับแล้วบอก ขันมาบอกมื่นอย่ามื่นนะเพคะ
อืม พิมพร อย่าความนั้นความนี้หลายโถ หูบอกว่าอามันรอเวลานี้มานานขนาดใด รอว่ามือใด บักพญาไต่ทศมันจะเผลอ จะได้มีโอกาสมาอยู่กับเจ้าสองต่อสองแบบนี้ โอ้ยหนอต่อ มาบุญหลายสายเงาค่ะแต่น้อยอีแม่กู ปาด มาเต็มไม้เต็มมือดีแต่ว่า เอา แม่นยังนี่
แขนบอก
ขี้โพ
พิมพร
จ้า
โอ้ย เจ้าคือเปลี่ยนเสียงวะเสียงเจ้าเป็นอย่างคือใหญ่แท้
พิมพ์คืน
พิมพร อ่ามันเบาไปซื่อๆดอกมึนปากมึนเบาซื่อๆดอกบอกเคยนอนนำผู้ใดจักเถื่อ
จ้า แมนบ่บู
มันตื่นเต้นคักหลายมัน บ่มีอารมณ์เลยเดี๋ยวนี้ซอยเฮ็ดให้มีอารมณ์แน่
ให้เฮ็ดจังได
เออ ถอดถอดเสียสะในมาดมแน่ สักบ่นี่ สักบ่
จากอยู่ปีก่อนนี่
ใครเนี่ยขันแม่นสักมาใหม่ๆนี่จังสิบ่ดมขันเอาไว้จักปีสองปีจังสิเป็นตาดม ห่วย เป็นหอดพระชายาจังได้พิมพรบ่พอน้ำอบน้ำหอมน้ำเขาจักเทียติดตัวนี้ สมกับว่าเอาไว้ปีหนึ่งอยู่ดอกเหม็นยี่หลี พิมพร
จ้า
กินมันบ่สำคัญปานใดดอกมันสำคัญอยู่มองรสชาติด้วยนะ มา มาให้อามันจกแน่
จกใส่
เอากระจกมองสามเหลี่ยมท่องคำนั่นตัวเนาะ
โอ้ เอา ก็เป็นยังที่
เอาพิมพร
จ้า
มันอย่างนี่เป็นแลนลืดลัดลืดลัดอยู่นี่
บักไข่สา
อาจารย์ยาจังได้มีหอดบักไก่สา โอ้ยใจสิขาดป่วยแห้งเลยดิดูนี่ อดบ่ไหวแล้วล่ะมาหอมแก้มเนี่ยสวนลิ้นเนี่ย เฮ้ย อีมึง มึงปล่อยกูเดี๋ยวนี้
อย่าดีนมันสิหลุด
มึงมาตั้งแต่ตอนไหน
แต่ที่แรกคุณ
อีมึงไป
บ้า
ดอน
ได้จับก้อยอาย
ดอน
โอ๊ยตายแล้วพระองค์
เหมือนมือได้ปริญญา ก้อยเสียกผู้ผู้ออกมา น้องยังเอามือกำไว้ เอามือประคองขอร้องอย่าดิ้นหลุดไป เพราะอายเป็นคนคอยใหญ่ น้องจึงกำไว้จังสี
โอ้
ฮะ
นอน
เพคะ เป็นจังไรบ่
บ่หายบ่
มาจับไป
โอ้จับไป
บ่เจ็บล่ะ
มา
จับไป
บ่เจ็บ
จับไป
บ่เจ็บอย่าดิ้นอย่าเจ็บบ่ดิ้น
อีดอน
คนหู
เพคะ
มึงเห็นหยัง
หม่อมฉันจับไว้
กูบ่ได้บอกมึงมาจับกู
ว้าตายแล้วโอ้
โอ้ยตาย
เปลี่ยนท่า
ตายกูตาย
เปลี่ยนท่าบ่ล่ะ
ตายกูตาย
บ่ตายบ่ตายปาก
ตายแท้ๆกูมึง
ปากดีๆนี่ยุ่มดีดี ปากแดงๆนี่ยุ่มดีขนาดเลย
มึงเป็นยังเครียดกับกูแบบนี้ฮะ มึงเป็นยังเครียดกับกูแบบนี้
อย่ามากูกูได้กูเกิดก้อนพอของกูเด้ เอ๊ะไอ้เฮียนี่แม่ มึงตีหลักประเทศกูแล้วความนั้นความนี้
มึงห้ามเบ้าให้คนฟัง มึงห้ามเบ้าให้คนฟัง มึงห้ามเบ้าให้คนฟังเด็ดขาดว่ามันเกิดยังขึ้นตอนนี้
มึงอย่าเบาคนฟังเด้อ
กูบ่เว้าแท้กูอยากอายคน
กูอยากอายคนที่มีกูผู้เดียวนะ นะ
มึงมันมีอย่างอายยุติ
กูบ่มีอย่างอายแล้วกูไฟกูมันแห้งเนี่ย
ดอน
เพคะ
หน้าที่ของมึงคือจะต้องไปยังเมืองสุวรรณถาวร ไปบอกบักพญาสุวรรณราชให้มันได้หูจักเลยว่า ตอนนี้พระชายาพิมพร มาเป็นเมียของกูแล้วเว้ย
ให้หม่อมฉันไปทูลมาสองพระองค์นี่เอากันแล้วจีเพคะ
ถูกต้อง ทูลไหม
ให้ไปทูลมาสองพระองค์สี่กันแล้วจีเพคะ
<laughs> เยี่ยม พิมพร
ลาก่อนนะเด็กโง่ ไป
พิมพร นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป เธอบ่ต้องกลับขึ้นไปเหยียบเมืองสุวรรณถาวรอีก เจ้าคือชายาของอามัน อามันสิเฮ็ดให้เจ้ามีความสุขทุกสิ่งทุกอย่าง ตลอดชีวิตของเจ้าเลยพิมพร
เพคะ บ่อยากแทงไปมัน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ใจกับภาพที่เห็นดราม่าบ่เป็นเมื่อแฟนเราเป็นของคนอื่นหน้าเฟซก่อนนั้นโปรไฟล์ถ่ายรูปคู่ยืนบ่ทันข้ามคืนเป็นของคนอื่นไปแล้ว
ยิ้มแน่ยิ้มแน่
ใจเอ้ยใจบอกใจว่ากำลังเจ็บอาการอักเสบมันเจ็บเหมือนโดนเคียนหลังอยากบอกเป็นข่าวใจเราอย่าห่วงข่าวจังคนข้างข้างหลังนั่งนองน้ำตาทุกวันมันบ่อยากเห็นตอนเขากำลังไหลสดตอนเขาเข้าหมดเอาใจสองใจให้กันตอนกลั้นน้ำตาเขาพากันขึ้นสวรรค์ตัดใจจากกันจบกันก็แค่ความช้ำ ต้นกินกำมันแสนละกำยับไอ้พอใส่ต้นกินกำมันเจ็บแห้งไหลหัวใจมันลอยหักไหลสั่งเด้หัวใจหน่อยสิยอมแพ้แก่เขาสุขสายเจ้าน้องไก่ยินดีจบกันละที่เสียงไก่ทั้งเบ็นบ่อยากเป็นสำรองได้คำว่าหักไหลสิย้อนถิ่มก็ปาหาเอาไม่น่าสำนีสิเงือตีและต่อไปนี้บ่มีอีหยังต่อกันสุดสิไปขึ้นสวรรค์ทางใดก็ไปโลดก็บ่ต้องแท็กต้องฮอดคอมเมนต์ไล่สอดเมื่อรองจบกันโลดไปตายทั้งไปกับไปถือว่าท่านมาอดีตที่มันผ่านมามันบอกว่าตายดอกมาสำนีสิหาใหม่ไปแซ่บไปลอยมีแห้งโลดสู้น้ำกันน้องสิถือว่าทำทานให้อายเท่านั้นละเด้อเศร้าเจอเศร้าหักเด้ออายเศร้าหักเศร้าหวังเด้ออายผู้ใส่ไหลใจหักไปได้เอานี้เป็นส่วนกะดีสิไผกะได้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 ได้ได้ละได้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 มันเป็นแปวอยู่บ่ให้พวกมือบายบายไหลใจละทีตัวน้องก็มีศักดิ์ศรีเด้ออายสั่งเน่สั่งหลายผู้ใายเอ่ยผู้ชายเอ่ย
พี่น้องเอ๋ยเทื่อนั่นอาหมันเจ้าสำเร็จตามแผนดังที่ว่าได้นอนนำพาชายาเอาพิมพรเรียบร้อยเป็นเมียสอนอยู่ว่าง บัดนี้หันมาจากไฟกับเมืองใหญ่สุวรรณถาวรอีฉากใหม่ องค์พญาสุวรรณราชเจ้าสิเดิดเรื่องต่อนิทานพี่น้อง
บทสลับซับขัน หันหา บอนสีมวน โอ้ยชวนติดตามบ่เบื่อเรื่องให้มันเข้มรถนิทาน องค์ผู้บ้านพระบาทเจ้า สุวรรณราชจอมกษัตริย์กติยวงศ์ผู้ทรงยศได้หวนหนบนบา พระชายาพิมพรนองไปเอายามิตรสีดี พ่อแม่เอ้ยจนว่าแม่หายดี ยังบอกขึ้นสู่ห้องตะคอนกวงเหตุจังใด หรือว่าเกิดเหตุลาย ได้คิดทำคณิงหา พระธิดาพระโอรสอยู่ใสเลี้ยวฟ้าเอา ข้าวนี่มันดาเจ้าหายไป พอเป็นห่วง คุณอมาตทั้งปวงปุโรหิตกยาสา เวลานี้เกิดปุ่นบายเดนอย ใน ยามนี้ ข้าวนี้เกิดเรื่องแล้ว ลูกทั้งสองให้ฟังฟัง คุณอมาตย์ใจหน่อยเวลานี้อย่าอยู่โดน เสด็จแม่
ว่าจังใดลูก
สุวรรณราชกลุ้มใจเหลือเกิน
กุ้มใจเรื่องใดล่ะลูก
เสด็จแม่ ตั้งแต่พิมพรกับสายแน่น ป้าไปเอายามารักษาเสด็จแม่ จนอาการของเสด็จแม่หาย ปานนี้พิมพรกับสายแน่นยังบอกกลับตาวขึ้นมาเลย
นั่นสิ แม่ว่าอยู่หรือว่ามันสิเกิดเหตุร้ายกับพิมพรกับลูก ถ้าหากว่าเกิด เหตุร้ายต้องมีคนมาส่งข่าวแล้วนะลูก
เสด็จแม่ ให้สุวรรณราชไปตามพิมพรกับลูกพระเจ้าค่ะ
ใจเย็นๆก่อนลูก
ขอถวายบังคมเพคะ
ถ้าหากว่า อ้าว เสียงใครล่ะ
เสด็จแม่ น้องบึงนี่
ยายเมือง
พระเจ้าค่ะ
บึง
เจ้าค่ะ
บึง
เจ้าค่ะ พระองค์หาอย่างเพคะ
บึง
ค่ะ
พิมพรกับสายแน่ลูกของเราล่ะ
อ๋อตอนนี้พระชยาพิมพรทรงติดพระราชโคยโอ้ พระราชกิจอยู่เมืองมอมฉันอยู่เพคะ
มันยังได้กันแท้บึง
ก็เลยให้หม่อมฉันมาส่งพระราชการเจ้าค่ะ
พระราชสาร
พระราชสาร
สาร
สารค่ะการ
พระราชสารยังกันอ่านให้เราฟังเดี๋ยวนี้
จ้ะ
เร็ว เขายิงโมโหอยู่ดิ
สองหาแปดพันคูณพัน
โอ้ย
อ้าว
บ่เมียนบ่เมียนใหญ่
มันบ่แมนได้นั่นนั่นเบิง
คอยเรียกคอยโอ้ย
โอ้ย
ใจเรายิงบดีพวกบ้าหวย
ฮึ
ยังบึง
เกิดยังคืน
บึง
ตายแล้วตายแล้ว
บึง
ผู้ใดตาย
ผู้ใดตายบึง
มัมฉันอ่านบ่ออก
โอ้ย
เอามานี่ เดี๋ยวเราอ่านเอง
เจ้าค่ะ
ไปใส่กันไป
พระองค์เพคะ
ยังอีก
พระองค์ยุพี่เวลาคิดหอดมอมฉันล่ะอยากห้องอยากหายเด้ออยากอายเด็กน้อยอดเอาเด้อคิดหอดก็อดเอา อยากอายเด็กน้อย
ผมมีน้ำหูน้ำตาน้ำเด้อ
อย่าบาบ่ได้บาเด้อ
เบาอีหลีแล้ว
เจ้าค่ะ
ไปใส่กันไปรอด
ไปหมอชิด คุณราชค่ะ
พระราชสารอีหยังกันนะสุวรรณราช
เสด็จแม่
อ่านดูสิ
ฮะ พิมพร
พิมพรเป็นหยังไปลูก
เพราะตำแหน่งมเหสี เจ้าจึงกล้าทิมพี่ ทิมลูก เสด็จแม่ เดี๋ยวนี้เกิดเรื่องไงแล้วพระเจ้าค่ะ
เรื่องใดลูก พิมพรเป็น
เสด็จแม่ เดี๋ยวนี้พิมพรเขาได้เป็นพระมเหสี ของเมืองมีชัยกับองค์ชายอามันแล้ว
ฮะ
พิมพรที่หม่อมฉันกับลูกไปแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว เห็นบ่ แม่เคยบอกเจ้าแล้วแม่นบ่ อย่าไปคั่วเอาผู้หญิงสั้นต่ำแบบนั้นมาเป็นเมีย เป็นจังได มันทำงานหนาบอสที่เนี่ย
เสด็จแม่ สุวรรณราชหักเขา สุวรรณราชบ่คิดเลย เพราะตำแหน่งมเหสี พี่พรนิกาทิมม่อมฉันกับลูกไป
เสด็จพ่อพะยะค่ะ เกิดยังขึ้นกับเสด็จแม่พะยะค่ะเสด็จพ่อ
เสด็จแม่ไปใส่พะยะค่ะเสด็จพ่อเป็นอย่างเสด็จแม่ก็บอกกลับมาพะยะค่ะ
โอ้สู่หม่อมฉันฟังไหมเนี่ยพะยะค่ะ
เคารพ นพวานลูก เดี๋ยวนี้แม่ของเจ้า เขาได้เป็นพระมเหสีของเมืองมีชัย กับองค์ชายอามันแล้วลูก
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อเข้าใจ เสด็จแม่ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเป็นมังพะยะค่ะ
มันมาเป็นความจริงบ่พะยะค่ะเสด็จพ่อ
หลานย่า
มันมาเป็นความจริงบ่พะยะค่ะ
เคารพ นพวานลูก ที่พ่อพูดมันคือความจริง มันเป็นความจริง เสด็จแม่
สุวรรณราช
โอ้ยเห็นเสด็จพ่อ
ใจดีๆนะลูก
ว่าจมพึ่มพำทำมีหัวใจผม คืนผมอารมณ์
ลูกพ่อ
แม่ของเจ้าจากพวกเจ้าไปแล้ว
แม่เล่นไปน้ำชาย สู่ บ่อยดูสงสาร สร้างบ่อายคนหนอลาสดรไปเฟอเสียนเย้ยกล่าวประเดิม
โอ้ผมเอ๋ย คิดว่าแม่เป็นจังน้ำ ให้ลูกเอิงอาศัยเย็น เป็นห่มใสเศร้าพัก ผ่อนกายบัดยามหน
แม่เจ้าหนีไปแล้วลูก
ตอนนี้ผิดหวังซ้ำแม่ใจดำมาผัวใหม่ นพวรรณทำให้ น้ำตาย้อย ดอกลางร้องเอือเอือเอือ
ลูกพ่อ
โอ้ย โอ้ย
เสด็จแม่ สุวรรณราชสงสารลูกเหลือเกิน
สุวรรณราช
สุวรรณราชทำผิดอีหยัง พิมพ์พรคือทีมมอมฉันกับลูกไปจังสิ
สุวรรณราช ลูกจะต้องเข้มแข็งนะลูก เข้มแข็ง เพื่อบ้านเมืองของเฮาลูกสิอ่อนแอบ่ได้เข้าใจบ่ลูก
เสด็จแม่
ลูกสิต้องเข้มแข็ง เพื่อไพฝ่าประชานาราชของเรา ลูกจะต้องทำใจให้ได้นะลูก ลืมผู้หญิงคนสัวคนนั้นจ้ะ
ห่วงผวังฟังใจมัน เห็นลูกก้าวลำพัน น้ำตากันใบบ่อยู่ ลูกพ่อ
เข้มแข็งสุวรรณราช
สุวรรณราชใจหดหู คือหัวใจสิแตกมางเมียเคียงข้างผัดลักนี้เดโน
ลืมผู้หญิงคนนั้นซะลูก
พิมพรเอ๋ยเจ้ามีผัวไม่สอน กษัตริย์หนุ่มเข้ามายันอามันทามสงครามรักให้แตกหักเมืองปาน เจ็บเพราะป้านหอกแหลมเงา มาแทงลงกลางใจพี่
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่